อย่าลืมกด sub ให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเค เออเอลสุไอ้นี่มันไอ้เพื่อนมาปิดดิ ได้นะเนี่ยมันไม่มี skill หนีนะ มันก็มีแค่ flicker เอาดิ เออ อุ้ย อุ้ย เอ้ยเฮียแล้วกูโดนอย่างแรง กูเกือบแตก โอ้ย เกือบไม่รอดนะครับน้องๆ เออ โอเค กูฝืนดีไหม <laughs> สงสัยจะไม่ดีนะผม โอเค ไปดีกว่านะ เฮ้ย มันเวท buff ผมวะ อุ้ย เลือดฮิวมาครึ่งหลอดนะครับ โอเค ก็กราบสวัสดีมิรักชาวทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ผมเอ็ดดี้อีกเช่นเคยนะครับผม อันนี้เดี๋ยวมานัวกันนะ อือโอเค มาเลย เออ แตกไปหนึ่งตัวนะครับ สองตัวนี่ สองตัวก็คือเอลสูกับโตโร่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยถอยนะครับ ถอยนะครับ ตอนนี้เรา <laughs> ค่อนข้างจะเสีย timing ในเรื่องการฟาร์มมากนะ ดูตังผม โอ้โห ยับนะครับ ไม่ได้ buff อะไรเลยนะ แต่ว่า buff แดงเมื่อกี้เพื่อนเราได้นะครับ มันก็แชร์กันไปนะ โอเค วันนี้เราก็มาจับเป็นแพนด้านะครับผม เซต item full damage นะครับน้องๆ เออ ก็มาฟาร์มกันไปนะครับ ไม่มีอะไรมากนะน้องๆ โอเค ตอนแรกผมว่าจะ ฟาร์มฟ้าแล้วไปจบล่างนะ อันนี้ต้องฟาร์มล่างมาจบบนนะครับผม ตอนนี้เราก็ต้อง ซ่อมนิดนึงนะ เพราะว่า เราโดนเวทในช่วงต้นเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องของ อ่า timing เรามากๆนะครับ มันเสียหายนะ คือเงินเราจะน้อยนะครับ เราเป็นป่าด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปเคลียร์บนนะครับ ย่ำไปดิไม่รอลิงครับ เพราะพี่รอเรืออย่างเดียวน้องชาย เฮ้ย มูลาด โอ้โห ไม่รอดนะครับลิง ผมก็ไม่ไหวนะ skill ผมใช้ไปแล้วนะครับ แพนด้าไม่มีย่ำก็เหมือนแพนด้าไม่มีอะไรนะ เออ คือเราไม่ใช่มันไม่มีอะไรหรอก มันมันก็แรงอะแต่ว่าถ้าจะให้ดีคือเราควรมี ulti ไว้นะครับ มันจะได้ combo แบบเต็มชุดนะ เราจะได้มั่นใจด้วยนะครับ ว่าเราฆ่าฝั่งศัตรูได้แน่นอนนะ เออ จัดไป อันนี้ผมมาตีมังกรให้เพื่อนนะครับ ลากออกมาก่อน ลากมาก่อน อุ้ยโอ้โหกระเด้งนะครับ เอาเลย หวดไป ย่ำไปครับอันนี้ผมจะรีบเคลียร์ไว้นะคือผมจะไม่เน้นไปบวกไปออนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่า ตัวผมมามัน <laughs> ไอเทมมันมันค่อนข้างจะน้อยอยู่นะครับช่วงต้นเกมด้วยนะเดี๋ยวเราจะพยายามฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นแนวทางการ solo rank ระดับเม็ดส้มนะครับผมของทุกตัวนะเออต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ย โนตึงแต่ผมกำลังจะตายไง <laughs> กำลังโม้นะครับโม้เกือบตายน้องชาย โอเคเราก็ฟาร์มไปนะ อันนี้ก็คือ timing ที่สองของเรานะครับรอบสองนะรีมาแล้วนะครับ รอบนี้ก็ เราก็พยายามเก็บ object ของเราหรือ creep เรานะครับ ให้เรียบร้อยน้องๆเหมือนเดิมครับผมสไตล์ผมนะเวลา solo rank ผมจะ tag wave ทุก wave นะครับพยายามรับ wave ให้ได้มากที่สุดนะ เราจะไม่เสียเปล่าในแต่ละ wave นะครับถ้าเราเล่น solo rank เนี่ยมันค่อนข้างจะต้องแบกเพื่อนนะเพราะว่าเราไม่ได้สื่อสารกันนะ ไม่ไหวนะครับอันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ เข้าเข้า fight เข้าได้นะแต่ว่าถ้าเราไม่มีย่ำมันค่อนข้างจะเล่นยากนะครับ พยายามเก็บย่ำไว้นะถ้าจะ fight นะครับแต่ถ้ายังไม่ fight เราจะใช้เคลียร์ creep ใช้ฟาร์มอะไรมันก็ทำได้นะครับเพื่อเป็นการเดินเกมให้เร็วขึ้นนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ timing เราโดน เวทโดนอะไรอย่างเงี้ยป่าเรายับนะ อาเรนน่าอยู่บนนะครับแหมน้องชายมาดิโอเคย่ำมาแล้วนะย่ำกระหม่อมไปดินี่ไงแตกไปหนึ่งตัวครับเป็น score kill ของเราเองนะ เวอร์นะครับน้องๆเออ ป้อมบนนี้น่าจะได้นะครับเพราะอาเรนตายนะ มูหลาดน่าจะอยู่ล่างโอเคมูหลาดอยู่ล่างนะป้อมบนก็เสร็จโจดิครับเสร็จโจมโนเจเฮ้อ งง เฉยอะ <laughs> โอเค ไปครับไปครับผมก็จะไปรับ wave กลางต่อนะน้องๆ ในทางการ solo rank ของพี่ถ้าเรารู้สึกว่าเรา gank lane carry ที่มันมี mage มี support มี carry หรือมีป่าเขาไปเติมเป็นสี่ตัวอย่างเงี้ยเราไม่ไหวเราไป gank lane offlane ก็ได้นะครับแบบลุมเขานะ เฮ้ย ไปไหนแล้วมูลา shutdown ไปโอเคแจ๋ว อุ้ยโซโลนะครับ มีย่ำอยู่นะ แอบเอลสูโดนผม สู้อะไรล่ะสู้อะไรล่ะมึงนี่ไงเก็บไปสองนะครับโอเคตอนนี้เราเริ่มกลับมาแล้วนะ ผมก็จะขึ้นเป็นโอมิอาร์มต่อเลยนะทุกคน ผมจะเล่นสายแบบนาคอสเลยนะเออบอกเลยว่าตึงจัดนะ จัดไป ฟาร์มกันไปยาวๆนะครับ ส่วน rune นี้ผมเอาเป็น rate สิบนะครับสปิริตนะ มันเดี๋ยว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 ไปช่วยกลางกันนะ อุ้ยอุ้ยมันหนีนะครับย่ำไปดิ อุ้ย เอาดิอืมไม่ได้นะครับไปไปไปถอยถอย ก็ส่วนเรื่อง rune นะครับใครจะชอบ Assassinate ก็ได้นะสีม่วงอ่ะ เออเออไม่ได้พูดจบสักที โอเค ก็ rune นะครับ ใครจะชอบ Assassinate สีม่วงก็ได้นะครับ แทน Spirit นะ แต่ส่วนตัวผมมองว่าถ้าแพนด้ามันมีในเรื่องของ Attack Speed บวกเพิ่มเข้ามาเนี่ย มันจะทำให้เรา combo เร็วขึ้นนะ ความรู้สึกส่วนตัวนะ เพราะว่าเราตีเร็วขึ้นอะเห็นปะ พอเราตีเร็วขึ้นมันรู้สึกว่ามัน combo ได้แบบหนักมากขึ้นอะเออ ไม่รู้ดิกูมั่วหรือเปล่า นะ แต่ว่าถ้าใครจะเล่นตามก็เล่นได้นะครับ ผมจะเล่นเป็น rate สิบ Spirit สิบนะครับ Dragon Claw สิบนะ เออ อยู่ที่ rune ก็เหมือนกันหมดนะครับ แต่อยู่ที่อ่าไอตัว rune สีม่วงเลยนะว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับผม โอเค อันนี้ผมเอา Dark นะ ตอนนี้ เกมเริ่มมาท้ายๆแล้วนะครับ เริ่มมากลางๆแล้วนะ แล้วก็เอา Dark เพื่อจะขึ้นบ้านแล้วกันนะครับน้องๆ เออ เอ้ย โอ้ยเกาะผมรอนะ นี่ไง มาดิน้อง เอามาดิ <laughs> ไปครับ เคลียร์ wave นะ อย่างที่ผมบอกนะครับ wave ไหนเลนไหนไม่มีคนเติมไม่มีคนกันเราเคลียร์ให้หมดนะ เฮ้ย เอลสูจะตายนะ เอลสูจะตาย ulti ไปแล้วด้วยน้องชาย ย่ำกระหม่อมนี่ไงแตกไปหนึ่งตัว จัดไป อ่าโตโร่ โตโร่เสร็จพี่ อืมเอ้ย โอ้ยแล้วใครมันไปโดนอัตยาฉีดวะนะ มูหลาดตัวนี้มันค่อนข้างเป็นอยู่นะ มูหลาดเขาแบบค่อนข้างแบบแยกไปทำ wave แยกไปฟาร์มนะครับ เดี๋ยวผมไปรับเลนบนนะครับ อันนี้เราจะไป อย่างที่ผมบอกเลยนะครับ เวลาเราเล่น solo rank เนี่ย ตาเราควรมองซ้ายมองขวาดีๆนะ เราควรมองว่าเลนไหนไม่มีคนอยู่ หรือมีคนอยู่ นี่ไงโอ้ย เกาะอะไร เกาะอะไรแล้ว เกาะอะไรแล้ว ไม่รอดนะครับ โอเค ต่อไปก็จะขึ้นเป็น อ่า Broken Spear นะครับ ก็มาต่อกันนะครับ ในเรื่องของการฟาร์มแบบ solo rank นะ ผมก็จะมองซ้ายมองขวาเลยนะครับ ใน minimap นะครับ มองเลยว่าทีมเรา มีคนมากัน wave นี้ไหม มีคนมาเติมเลนนี้ไหมนะครับ ส่วนใหญ่นะ ทุกคนในเวลาเห็นเล่นกันนะครับ เวลาป้อมแตกชอบทิ้งป้อมเลยนะ ป้อมฝั่งตรงข้ามแตกปุ๊บ แล้วเราก็ชอบไปโถมกลางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบ carry ตีป้อม off lane แตกแล้ว ตีป้อมเลน carry แตกแล้วเหลือเลนกลางอย่างเงี้ย แต่ป้อมเรายังไม่แตกไงทุกคนอย่าลืมนะครับ พอป้อมเรายังไม่แตกเนี่ย เราก็ควรจะมีคนหนึ่งที่ยืนกันป้อมนะครับ อย่าให้ป้อมมันแตกนะ คือป้อมมันก็คือ object นะครับ มันทำให้ฝั่งตรงข้ามมีเงิน มี mobility เอ้ย มีพื้นที่นะครับในการเล่นนะ เออ มากขึ้นนะครับ มันก็ทำให้เราเสียเปรียบได้นะ เดี๋ยวผมไปกันบนนะครับ อุ้ย เออไม่ข้ามเคลียร์ creep ก่อนนะครับ เคลียร์ creep ไป เคลียร์ creep ไป กูสวน มาเลย อุ้ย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 เฮียละ เฮียละ กูแข็ง เอานาตาย่าเดี๋ยวา มาเลย โอ้โห แม่ โดน stun ปาหน้า โอเค ได้อยู่นะ เฮ้ย เพื่อนเอาอะไรเลย โอเคครับ ตอนนี้ตังเราก็หกพันกว่านะ โอเค แจ๋วเพื่อน โอ้โห ไม่ได้อะไรนะครับ แล้วลิงกูแตก <laughs> โอเค ไอ้เพื่อนแข็งใจไว้ก่อนครับน้องชาย โอ้โห ไม่รอด แต่พี่มา เฮ้ย มันกลับไหม โอ้โหมันกลับนะครับโอเคไม่เป็นไรนะนี่ผมมาโดนปาดนิดเดียวเนี่ย ไปไหนละโอ้โหยังหนีได้นะครับเห็นไหมมูราดตัวนี้มันมันช่ำอยู่นะเออ โอเคนี่ผมโดนปาดไปทีเดียวเนี่ยไอ้เหี้ยโดนไปครึ่งหลอดเวรกรรมของกูแท้ๆ <laughs> โอเคครับผมเราก็ฟาร์มวนไปต่อเหมือนเดิมนะครับมันไม่ได้ได้เปรียบขนาดนั้นนะเงินเราก็ต้องหาเงินนะโอ้ย แล้วก็ตายโดนไปทำไมล่ะเพื่อนจริงๆป้อมแบบเนี้ยถ้าเราโดนโถมอะไรเงี้ยเราควรปล่อยไปเลยนะทุกคนมันการไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ดีกว่าเราไปตายนะอันนี้หมายถึงแบบแนวโซโล่นะถ้าเรามากับเพื่อนเออเรากันแล้วเพื่อนมาเติมมันเนี้ยโอเคเว้ยแต่ถ้าเรากันแล้วเพื่อนแม่งไม่มาเติมอ่ะ เอาดิเออกูได้ไปอีกทีนะครับเมื่อกี้มึงไอคิวฆ่ากูจำได้น้อง จัดไป เดี๋ยวไปเคลียร์ wave ก่อนนะครับน้องๆเออก็อย่างที่ผมบอกนะ ป้อมครับถ้าเรารู้ตัวว่าแบบแม่งกันไม่ได้แล้วอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนไม่มาเติมแบบฝั่งตรงข้ามมาสามตัวอย่างเงี้ยนะเราทิ้งไว้เลยนะครับไม่ต้องสนใจนะ คือเรา solo rank อ่ะเรากันไปให้ตายอ่ะถ้าเพื่อนไม่มาเติมมันก็เท่านั้นอ่ะเออมันไม่ได้เหมือนแบบนักแข่งที่แบบ เขาไม่ยอมเสียป้อมอะไรอย่างงี้นะครับมันไม่เหมือนกันนะ มันไม่เหมือนการจับคู่หลายๆคนนะอันนี้เมื่อกี้เห็นมูราดแบบแวบๆนะ รอนะครับดักดัก มาเดี๋ยวกูย่ำ นี่ไงโอ้โหบทจะตายมึงตายง่ายเกิน <laughs> ย่ำทีเดียวหายแรงจัดนะครับสายนี้บอกตรงนะครับแต่ก็แลกกันด้วยกับการบางนะครับด้วยความบางของเรานะ อาจจะเข้าไฟได้ไม่เต็มที่นะครับแต่ว่าเน้นเข้าเป็นชุดนะเข้าออกเข้าออกนะครับ โอเคจัดไปเคลียร์ล่างต่อนะครับเมื่อกี้เห็นตัวอะไรอยู่ล่างนะ มาเลยนี่ครับ เล่นง่ายๆนะรวยแน่นอนนะครับเล่นสไตล์ผมนะตามผมเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนะนำแนวทางการเล่นนะแบบ solo rank นะต้องบอกก่อน solo rank นะครับ ถ้าเรามากับเพื่อนเราก็ไปเติมเลนเติมอะไรก็ได้นะอันนี้ผมก็ไปเติมเลนได้นะแต่ถ้ามองว่า เข้า fight มันไม่ไหวเราก็ไม่ต้องเล่นนะ เราก็อ่านเกมเอานะครับผมเดาเอาอ่ะเออมันไม่ได้มีใครอ่านเกมขาดอยู่แล้วนะอันไหน อันไหนอันไหน โอ้ยโอ้ยไอ้ยี่นี่มันไล่ เออโดดข้าวแพงดิก็มาดิโอ้โหจุกหมาแก่น้องชาย พี่มันตึงจัดอ่ะเออโตโร่ไล่ขวิดผมนะเมื่อกี้ โอเคฟาร์มไปนะครับเคลียร์ timing เราไปก่อนนะ น้องๆรอพี่ด้วยเฮ้ยเฮ้ย ย่ำไปเด นี่แตกไปหนึ่งนะครับอาเลน โอ้ยมูลาดมูลาดเอาเปล่าเอาเปล่าโอ้ยโอ้ยมันเยอะเกินนะครับมันเยอะเกินนะ โอ้ โอเค ulti ผมจะมานะรอนะครับมีตัวมาผมย่ำนะถ้าเอลสูมาอ้าวมาละ ย่ำไปเด แตกหนึ่งโอเคเฮ้ยกูจะแตกไอเวนกูหนีก่อนโอเคครับเดี๋ยวไปทำบนต่อนะจัดไปโอ้โหมันเป๊ะเกินนี้เราก็เออมาเดย่ำไปเดนี่ไงโอ้โหโคตรผิว พลิ้วไหวอย่างสายน้ำอาจารย์ชีฟูนี่ เดี๋ยวเจอซิกกระดูดนะครับน้องๆกังฟูแพนด้าก็มา <laughs> โอเคกลับบ้านไปรีเลือดแป๊บ ไอ้โตโร่มันไล่ขวิดผมนะเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหมูลาดมันเฮ้ยมันเกินไปละ อย่างนี้มึงเกินไปละน้อง นี่มันถิ่นของพี่ปุ๊เขานี่มันถิ่นของพี่ปุ๊เขามึงไม่รู้หรอฮะไอแดง มึงจะเกินไปละนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปเคลียร์ wave ล่างเราก่อนนะครับไม่ใช่ wave ล่าง wave บนนะ อันเนี้ยลิงต้องไปทำเลนล่างนะจริงๆ แล้วเราก็จะได้ dark แล้วก็ขึ้นว่าแล้วก็เราก็มาออกกันนะครับเราต้องทำ wave ให้มันแบบได้เปรียบฝั่งศัตรูสัก wave หนึ่งนะ เออแต่อันนี้ไม่เป็นไรนะครับถือว่า เรามาช่วยเหลือกันตีแล้วกันสองทางก็ได้นะเอาจริงๆอ่ะเออสองทางกลางกับบนก็ได้นะครับถ้าเราจะเล่นกันนะประมาณนี้ จัดไป นี่ไงกูทุบกระโหลกไปนะครับตังเราหมื่นกว่านะตอนนี้นะอันนี้ ตังห้าร้อยขึ้นไปนี่ก็สับเคียวได้แล้วนะครับถ้าเรามีตายเกิดแล้วก็มีเงินอีกห้าร้อยนะ แล้วก็เซตเป็นเคียวรอไว้เลยนะครับผมโอเคยังไงได้สับแน่นอนนะครับเพราะว่ามีตายเกิดอะไรต้องเห้า ต้องเห้าแบบนี้แหละครับน้องต้องเห้าแบบนี้แหละเออโอ้โห เจอผมย่ำกะโหลกล้าวไปเลยครับเออเฮียกำลังโม้โอ้โหสับเคียว เฮียแล้วกูตายแบบงงๆ <laughs> เสียตายเกิดอย่างฟรีนะครับเอออุ้ยโอ้โห กูว่ากูเสียตายเกิดนี่กูเฮียอะไรนะ มึงมาเสียเคียวอีกเหรอไอเวนแม่ง โอเค ทีมเราน่าจะขึ้นบ้านได้นะครับมูลาดตายนะอู้คีปยิงแรงอยู่นะเนี่ย จัดไป ผมจะขึ้นเป็นคีแล้วกันนะครับ ออกของท้ายเกมนะยังไงมันก็รอขึ้นขึ้นคีรอตายเกิดรีคูดาวมานะครับ จัดไปกลับบ้านรีแป๊บน้องๆ จังหวะนี้เพื่อนเรามาพอดีนะครับกระต่ายมาเราก็เปิด dark ไปเลยนะครับน้องๆเออ จัดไปนะครับ โอเคชอบมากนะครับเวลามาตีแล้วเพื่อนมาช่วยกันตีนะ นี่ไงแล้วผมก็ได้เป็นที่เรียบร้อย จัดไปยาวๆนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยที่เลนล่างนะทุกคน อ่าเวลาได้ god ได้ dark อะไรมาอย่างเงี้ยครับแนะนำให้ปล่อยเป็นที่เลนล่างหรือเลนบนนะครับ มันจะได้แบบมีทางที่แบบฝั่งศัตรูเอ้ยโอ้โหแม่งเกาะหัวใครมึงเกาะหัวใครวะ มันจะพูดไม่จบสักทีนะครับ <laughs> โอเคก็ ถ้าเราจะปล่อยเลนอ่าปล่อย dark ปล่อย god อย่างเงี้ยผมแนะนำว่า ปล่อยเลนข้างน่าจะดีกว่านะครับส่วนตัวนะอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมทุกอย่างนะครับในช่องผมถ้าผมพูดอะไรเนี่ยคือความคิดส่วนตัวหมดเลยนะเออก็ผมรู้สึกว่าถ้าเราปล่อยเลนกลางใช่ไหมมันจะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาใช่ไหมครับ ก็คือมันมีป่าบนกับป่าล่างเนาะ มันสามารถแบบฝั่งศัตรูสามารถโผล่มาได้ซ้ายกับขวานะครับแต่ถ้าเราปล่อยเลนข้างนะมันจะโผล่ได้แค่ทางเดียวนะครับไม่ขวาก็ซ้ายแค่นั้นเองนะโอเคจังหวะนี้ก็น่าจะจบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับน้องๆก็เป็นแนวทางการ solo rank แบบตึงๆของพี่เออมันตึงจัดอะจริงๆไม่เชื่อก็ดูนะครับนี่ไงเดินเดินแบบเท่ๆแอกๆย่ำแล้วก็ตีบ้านไปนะครับน้องๆ โอเคครับผม ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการเล่นแพนด้าในการ solo rank คอนประมาณห้าดาวได้มั้งเออเป็นคอนต้นแล้วกันนะครับ ก็ผมไม่ได้ตึงมากหรอกเออแต่ก็มาเล่นเป็นแนวทางให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับผมโอ้ยได้ห้าดาวเป๊ะเลย <laughs> โอเคครับผมก็ได้ เอ็ม วี พี ไปนะก็ประมาณนี้นะครับแนวทางการเล่นของผมก็สไตล์ผมก็อย่างที่ผมอธิบายไปเลยนะคือในเรื่องการเล่นนะครับเราก็มองแบบดีๆนะแต่ว่าเราอาจจะเล่นในในแนวทางแบบเห็นแก่ตัวนิดหน่อยนะครับเห็นแก่ตัวนิดหน่อยนี่คือเพราะว่าเรา solo rank ไงทุกคนเข้าใจปะ เราต้องพยายาม save ตัวเองนะครับหาเงินเองนะครับแล้วก็เล่นเองนะซึ่งมันจะไม่เหมือนกับการที่เรากดมากับเพื่อนนะเออมันอาจจะค่อนข้างที่แบบว่า เราอาจจะไม่ได้ไป gank เพื่อนบ่อยเราอาจจะต้องฟาร์มอาจจะต้องแท็ก creep มากกว่าเดิมนะครับมันก็จะทำให้เรารวยขึ้นแต่ถ้าเรามั่นใจว่าเราแบกได้แน่นอนอ่ะผมว่าการแท็ก wave creep หรือการทำอะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดว่ามันเห็นแก่ตัวเนี่ยถ้ามันส่งผลให้เราชนะได้มันก็โอเคนะเออก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ